ทำให้ฉลามชลก็จอดป้ายเป็นแค่รอบนี้ไปแบบรวดเร็วแบบมาเร็วเคมเร็วเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงมหกรรมปลดโค้ชจริงๆนะครับตอนนี้ไปแล้วครับ3คนนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะไปพูดถึงควันหลงศึกฟุตบอลช้าง FA คัพรอบ 64 ทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับยักษ์ใหญ่หลายๆทีมนะครับก็ทะลุผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้ายได้นะครับแต่มีคู่พลิกล็อกอยู่ 1 คู่นะครับนั่นก็คือชลบุรี FC นะครับบุกไปแพ้นครปฐมยูไนเต็ด 1-2 ครับโอ้ก็เหลือเชื่อจริงๆว่าตอนนี้ฟอร์มออกทะเลไปเฉยเลยนะครับสำหรับชลบุรี FC นะครับก็การตกรอบช้างเอฟเอคัพรอบนี้เนี่ยที่พ่ายแพ้กับนครปฐมยูไนเต็ดของโค้ชธงชัยสุโกกีนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่แพ้ไปแบบช็อกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับเพราะในเกมนี้เนี่ยลูกทีมของโค้ชธงเนี่ยเหลือผู้เล่น10ตัวนะครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปนะครับแต่มายิงชลบุรีได้ในช่วงทดเจ็บนั่นเองนะครับก็เป็นนาทีบาปทำให้ฉลามชลก็จอดป้ายเป็นแค่รอบนี้ไปแบบรวดเร็วแบบมาเร็วเคมเร็วเลยนั่นเองนะครับก็นี่เป็นเคสเหมือนกับเกมนัดที่เจอกับสุโขทัยในไทยลีกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับชลบุรีก็คือคู่แข่งเหลือผู้เล่น10ตัวแต่ว่าพวกเขาเองไม่สามารถเจาะประตูเข้าทำได้แล้วก็สุดท้ายโดนคู่แข่งยิงในช่วงทดเจ็บคล้ายกันเลยนะครับทำให้ก็ถือว่าในช่วงนี้โอ้โหมันเป็นช่วงที่มรสุมอย่างมากเลยคนก็คิดไปต่างๆนานาว่านะครับอาจจะเป็นเพราะเอฟเฟกต์คดีเมาแล้วขับหรือเปล่านะครับในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับที่ทำให้ชลบุรีเนี่ยก็ฟอร์มออกทะเลไปแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งลูกทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนี่โอ้โหต้องบอกเลยว่าฟอร์มชั่วโมงนี้เนี่ยมันไม่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยในเคสของคดีเมาแล้วขับเนี่ยซึ่งทางโค้ชเตี้ยสะสมเคยสัมภาษณ์ไว้หลังจบเกมไทยลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เสมอกับสุโขทัยมานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเหตุการณ์นอกสนามเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของนักฟุตบอลเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันมีผู้เสียชีวิตด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นนักเตะในทีมไปก่อคดีในเรื่องนี้นั่นเองนะครับและที่สำคัญเองนะครับการขาดหายไปของแบงค์วรวุฒิสุกุณานะครับที่ถูกยกเลิกสัญญารวมไปถึงเฉลิมพงษ์เกิดแก้วที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็โดนแบนอยู่ก็ถือว่ามีส่วนด้วยเหมือนกันเพราะว่าพวกเขาไม่ได้เตรียมแผนเรื่องนี้มาเลยนะครับทำให้ก็ต้องใช้ผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ดันขึ้นมาแล้วก็กองหลังที่เคยจูนกันไว้ก็อาจจะต้องเซตกันใหม่อะไรนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นผลกระทบในเรื่องตรงนี้ทำให้ผลงานในไทยลีกก็ฟอร์มไม่ดีแล้วก็รวมไปถึงล่าสุดการตกรอบ FA คัพไปนั่นเองนะครับเสาร์นี้นะครับชลบุรีจะยกพลขึ้นเหนือไปเยือนลีโอเชียงรายนั่นเองนะครับก็รอดูว่าพวกเขาจะกลับมาเข้าฝั่งได้หรือไม่นะครับเพราะว่าอาการตอนนี้น่าเป็นห่วงอย่างมากจริงๆนะครับสำหรับฉลามชลนั่นเองนะครับไปต่ออีกประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องของการปลดโค้ช ในไทยลีกก็โหทีเนี้ยมารัวๆเลยนะครับใน 10 วันที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นช่วงมหกรรมปลดโค้ชจริงๆนะครับตอนนี้ไปแล้วครับ 3 คนนะครับไปไล่เรียงก็หน่อยว่าเป็นใครอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มจากเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นคนแรกเลยครับที่กระเด็นจากเก้าอี้กุนซือนั่นคือมาโกโตะเทกุราโมริที่โอ้โหพลิกโผแล้วก็เซอร์ไพรส์ไปอย่างมากเลย หลังจบเกมที่บีจีปทุมบุกไปพ่ายให้กับทรูแบงคอก0-1 นั่นเองนะครับก็ไปรายแรกนะครับสำหรับเทกุราโมรินะครับจากนั้นเนี่ยในสุดสัปดาห์ถัดมานะครับเป็นคาร์ลอส เอดูอาโดนะครับของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าจะพาทีมไม่แพ้บุรีรัมย์ได้ก็จริงสามารถยันเสมอได้ในบ้านตัวเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วมาโดนปลดในเกมที่บุกไปเสมอกับพีทีประจวบ 1-1 นะครับก็โดนทางบอร์ดบริหารแยกทางไปนะครับเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าภายในสัปดาห์เดียวเนี่ยไทยลีกเนี่ยปลดโค้ชไป 2 คนนั่นเองนะครับทั้งเทกุราโมริแล้วก็คาร์ลอส เอดูอาโดนะครับส่วนโค้ชที่จะมาแทนที่นะครับโค้ชเบ้ไพโรจน์บวรวัฒนดิลกนะครับที่ชอบรับจ็อบพาทีมหนีตกชั้นนะครับแล้วก็ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นคิวของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลของหนองบัวพิชยะนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโค้ชวังเนี่ยถ้าใครได้ตามข่าวเนี่ยน่าจะเป็นตัวเต็งแรกๆเลยนะครับที่จะโดนปลดคนแรกนะครับแต่ปรากฏว่าเทกุราโมริเนี่ยมาชิงตัดหน้าไปก่อนนะครับกลายเป็นว่าโค้ชวังมาเป็นคนที่3นะครับที่โดนปลดนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะเพราะว่าหนองบัวในสถานการณ์ณวันนี้เองนะครับ11 นัดของพวกเขาเนี่ยโอ้โหจมบ๊วยของตารางคะแนนดูแล้วทีท่าไม่ดีเลยนะครับทำให้โค้ชวังเองก็ขออำลาไปด้วยตัวเองนั่นเองเพราะว่าเพื่อที่จะลดกระแสแล้วก็ไม่ให้แฟนฟุตบอลเนี่ยโจมตีบอร์ดบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่ารับผิดชอบตัวเองไปสำหรับโค้ชวังนะครับอ่ะนั่นคือ 2 ประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ